ช่วงนี้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะคะถึงแม้ว่าหลายพื้นที่สถานการณ์จะคลี่คลายแล้วแต่ว่าหลายจังหวัดภาคใต้ก็ยังคงประสบปัญหาน้ำท่วมขังค่ะโดยเฉพาะชาวบ้าน4อำเภอในจังหวัดสงขลาที่อยู่ติดกับทะเลสาบนะคะคาดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย2สัปดาห์จึงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติค่ะส่วนที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีชาวบ้านยังเฝ้าระวังหลังจากมีรายงานว่าอาจจะมีน้ำป่าไหลลงมาสมทบซ้ำเติมสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้ค่ะ กำลังพลหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 กองบัญชาการกองทัพไทยยังคงประจำการอยู่ในพื้นที่บ้านบางหยดตำบลอีปานอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกว่า 60 ครอบครัว ล่าสุดระดับน้ำยังสูงกว่า 1 เมตรนะคะโดยชาวบ้านเกรงว่าหากน้ำป่าจากจังหวัดกระบี่ไหลลงมาสมทบจะซ้ำเติมระดับน้ำให้กลับมาท่วมสูงอีก ส่วนชาวบ้านที่อำเภอสิงหนครสทิงพระกระแสสินและอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาที่มีบ้านอยู่ติดริมทะเลสาบสงขลายังได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมขังค่ะเนื่องจากเป็นพื้นที่รองรับน้ำจากจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุงส่งผลให้น้ำในทะเลสาบสงขลาเอ่อท่วมเป็นบริเวณกว้างกว่า 30-80 เซนติเมตร ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังคงใช้ธงสัญลักษณ์สีเขียวซึ่งแสดงว่าระดับน้ำในคลองต่างๆในเขตเมืองนครศรีธรรมราชยังอยู่ในระดับที่ปกตินะคะแต่การคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาว่าอีก 2-3 วันนี้จะมีฝนตกหนักทำให้เจ้าหน้าที่เร่งขุดลอกคลองบรรจุถุงทรายหรือว่าบิ๊กแบ็กวางป้องกันตามริมคลองโดยเฉพาะในพื้นที่เขตเมืองซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำจากเทือกเขาหลวงทำให้ชาวบ้านบางส่วนไม่มั่นใจและยังไม่ขนของลงจากที่สูงค่ะ